คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าแบบอยากจะแก้ปัญหาหรือพัฒนางานที่ทำอยู่ทุกวันให้ดีขึ้นไปอีก แต่เอ่อไม่แน่ใจว่าจะเริ่มยังไงดีหรือจะวัดผลมันยังไง
อืม ใช่ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่เจอบ่อยเลย
ครับ มีแนวคิดการวิจัยแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการหรือ action research เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเหมือนกับเอ่อการลงมือทำไปพร้อม ๆ กับเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงสิ่งที่เราทำอยู่จริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ลองเจาะลึกจากเอกสารวิชาการกันดู เพื่อให้เข้าใจว่าแก่นมันคืออะไรทำยังไงแล้วมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ค่ะ มาดูกัน
งั้นเริ่มเลยนะครับ อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการวิจัยเชิงปฏิบัติการครับ มันคือการการเอาความรู้มาบวกกับการลงมือทำจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ คืออย่างนั้นเลย
เพื่อแก้ปัญหาที่เจอหน้างานหรือพัฒนางานให้ดีขึ้นแบบทันทีทันใด ให้มันเข้ากับบริบทตอนนั้น
ถูกต้องค่ะ เน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพัฒนาให้มันดีขึ้นตรงนั้นเลย
จุดเด่นก็คือต้องมีการลงมือทำจริงหรือ action มีการเอ่อให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วย participation
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำเป็นวงจรซ้ำๆที่เรียกว่า spiral
และที่สำคัญมาก ๆ คือต้องมีการมองย้อนกลับไปทบทวนหรือ reflection
ครบเลยค่ะ
เป้าหมายหลัก ๆ ก็คือแก้ปัญหาหน้างาน พัฒนาประสิทธิภาพ ไม่ใช่แบบจะสร้างทฤษฎีอะไรใหญ่โต
ไม่ใช่เลยค่ะ เน้นปฏิบัติจริง
และที่มาที่ไปล่ะครับ แนวคิดนี้มันเริ่มมาจากไหน
อ๋อ จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจนะคะ มาจากเคิร์ตเลวิน เป็นนักจิตวิทยาสังคม
ครับ
เขาใช้แนวทางนี้แก้ปัญหาสังคมเอ่อช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองโน่นเลย
โอ้โห นานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วต่อมาสตีเฟนคอเร่ก็นำมาปรับใช้ในวงการศึกษา แล้วก็มีคนพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ
ครับผม
จนกระทั่งเคมิสกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เสนอวงจรสี่ขั้นตอนที่แบบฮิตมากกลายเป็นที่ยอมรับกันกว้างขวาง
อ๋อ ไอ้เจ้าวงจรสี่ขั้นตอนนี่เอง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นู่นเนี่ย
แล้วทำไมเอ่อทำไมตอนนี้มันถึงเหมือนกลับมาได้รับความนิยมอีกล่ะครับ
อืม ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันตอบโจทย์คนทำงานยุคนี้มากๆนะคะ
ตอบโจทย์ยังไงครับ
คือคนทำงานเดี๋ยวนี้อยากแก้ปัญหาของตัวเองด้วยตัวเองไงคะ บางทีงานวิจัยแบบเดิมๆเนี่ย ผลมันออกมาก็ดูไกลตัว
อ่า ใช่ใช่ครับ บางทีอ่านแล้วก็ เอ๊ะ จะเอาไปใช้ยังไงดี
นั่นล่ะค่ะ แต่ Action Research มันเน้นให้คนในองค์กรหรือในชุมชน สร้างนวัตกรรมขึ้นมาเองเลย แล้วก็ช่วยตรวจสอบคุณภาพงานไปในตัวด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วมันก็เข้ากับแนวคิดการวิจัยใหม่ๆ ที่ให้ความสำคัญกับบริบท กับการตีความมากขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาถึงวงจรสี่ขั้นตอนที่ว่า หรือ พี เอ โอ อาร์ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลย
ค่ะ P ก็คือ planning วางแผน A คือ action ลงมือทำ O คือ observation สังเกตการณ์แล้วก็ R คือ reflection สะท้อนคิด
ถูกต้องครับ ในทางปฏิบัตินี่ การทำตาม สี่ ขั้นตอนนี้ มันจะราบรื่นเป๊ะๆเหมือนในตำรา หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีเอ่อความท้าทายอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ
คำถามดีเลยค่ะ คือในโลกจริงมันอาจจะไม่เป็นเส้นตรงเป๊ะขนาดนั้นหรอกค่ะ
ครับ
แต่ว่าวงจร P R O R เนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือนกรอบที่ช่วยให้เราเดินหน้าอย่างเป็นระบบนะ
อือฮึ
P planning ก็คือกำหนดว่าจะทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนา คาดการณ์ผลลัพธ์ไว้คร่าวๆ
ครับ
A action ก็ลงมือทำตามแผนเลย แต่แผนนี้ต้องยืดหยุ่นได้นะคะ
อ๋อ ปรับได้แล้ววางทาง
ใช่ค่ะ O observation ก็คอยดู ค่อยเก็บข้อมูลว่าทำไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ผลเป็นไง เจออุปสรรคอะไรบ้าง
ครับผม
แล้วสุดท้าย R reflection ก็นำข้อมูลทั้งหมดนั้นแหละค่ะมาวิเคราะห์ มานั่งคุยกันทบทวนว่า เอ๊ะ มันสำเร็จไหม เพราะอะไร แล้วจะปรับแผนยังไงในรอบต่อไปดี
เหมือนเป็นการเรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าวงจรนี้มันสะท้อนหลักการที่เราพูดตอนต้นครบเลย ทั้งลงมือทำ A สังเกต O สะท้อนคิด R
จริงด้วยครับ
แล้วทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำร่วมกับคนที่เกี่ยวข้องหรือ participation แล้วก็ทำซ้ำๆเป็นวงจร spiral เพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆ ค่ะ
พอเห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนเราทำการทดลองเล็กๆ ในที่ทำงานเราเอง เพื่อหาทางที่ดีขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยแหละที่มันต่างจากการวิจัยแบบเอ่อดั้งเดิมชัดเจนเลย
ๆ ต่างกันยังไงบ้างครับ ถ้าเทียบกันชัด
ก็คือเป้าหมายหลักของ Action Research คือแก้ปัญหาหรือพัฒนาการทำงานตรงหน้าเลย
ๆ อืม
ไม่ได้เน้นสร้างทฤษฎีสากลอะไร
อือฮึ
คนทำวิจัยก็คือคนทำงานเองหรือคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิจัยจากข้างนอก
ครับ
การออกแบบมันก็เลยยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ไม่เหมือนวิจัยทั่วไปที่แบบต้องคุมตัวแปรไปเป๊ะ
ความยืดหยุ่นนี้ฟังดูดีมากเลยนะครับสำหรับการใช้งานจริง แต่แต่อีกมุมนึงล่ะครับ มันอาจจะทำให้ผลที่ได้เนี่ยมันเอ่อเปรียบเทียบกับที่อื่นได้ยาก หรืออาจจะดูน่าเชื่อถือน้อยลงในบางมุมมองหรือเปล่าครับ
ก็ก็มีส่วนค่ะ ความยืดหยุ่นทำให้ผลลัพธ์มันมักจะเฉพาะเจาะจงกับบริบทนั้นๆ จริงๆ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นทั้งจุดแข็งอะนะคะ คือมันเอาไปใช้ได้ผลทันทีตรงนั้นเลย แต่ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดถ้าเราต้องการความรู้ที่แบบจะเอาไปอ้างอิงกว้างๆได้
อ๋อ เข้าใจครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่เป้าหมายหลักของ Action Research อยู่แล้ว ความเข้มงวดมันก็จะผ่อนคลายกว่า ไม่ได้เน้นควบคุมตัวแปรเข้มข้นเหมือนวิจัยทดลอง แต่จะเน้นความเข้าใจที่มันลึกซึ้งในบริบท และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง ๆ มากกว่า
แล้วเรื่องการเก็บข้อมูลล่ะครับ ปกติทำกันยังไง
การเก็บข้อมูลนี้ส่วนใหญ่ก็ทำไปพร้อม ๆ กับตอนลงมือทำเลยค่ะ
อ๋อ ทำไปเก็บไป
ใช่ค่ะ เน้นข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นหลัก เช่น การสังเกตการแบบมีส่วนร่วม การจดบันทึก หรือการสัมภาษณ์พูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง
ครับ
แต่ก็เอ่ออาจจะมีข้อมูลเชิงปริมาณง่าย ๆ ประกอบด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นแบบสอบถามสั้นๆ หรือดูจากข้อมูลผลการปฏิบัติงานอะไรแบบนี้ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น
ครับผม
หัวใจสำคัญคือการบันทึกสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เราสังเกตเห็น
แล้วการวิเคราะห์ข้อมูลล่ะครับ เน้นอะไรเป็นพิเศษ
การวิเคราะห์จะเน้นการตีความค่ะ ตีความข้อมูลร่วมกันกับผู้มีส่วนร่วม เพื่อทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วเราจะปรับปรุงยังไงในวงจรต่อไป
เน้นความเข้าใจร่วมกัน
ใช่ค่ะ อาจจะใช้สถิติเชิงพรรณนาง่าย ๆ บ้าง แต่หลักๆ เลยคือการสร้างความหมายและความเข้าใจจากข้อมูลเชิงลึกที่เราเก็บมาค่ะ
ฟังดูแล้วเอ่อการวิจัยเชิงปฏิบัติการนี่เหมือนเป็นกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาผ่านการลงมือทำจริง เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากนะคะ เพราะมันช่วยให้คนทำงานสามารถปรับปรุงพัฒนางานของตัวเองได้อย่างเป็นระบบ
ครับ
ด้วยการทำงานร่วมกัน ลงมือทำ สังเกตผล แล้วก็สะท้อนคิด วนไปเรื่อยๆ แบบนี้จนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มันคือการเสริมพลังให้คนหน้างานได้จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ ทำให้เกิดคำถามส่งท้ายในใจเลยว่า
ค่ะ
ถ้าเราลองนำแค่หลักการง่าย ๆ ของวงจรนี้คือ วางแผน ลงมือทำสังเกตผล ทบทวนเนี่ยนะครับ ไปปรับใช้กับการจัดการปัญหา หรือแม้แต่การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ในชีวิตประจำวัน หรือในการทำงานของเราเอง
อือฮึ
ถึงมันจะไม่ใช่การทำวิจัยแบบเต็มรูปแบบเป๊ะๆก็ตามที
ค่ะ
มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องนั้นๆ ได้ลึกซึ้งขึ้น หรือแตกต่างไปจากเดิมได้ยังไงบ้าง
น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับก็น่าเก็บไปลองคิดต่อลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ